ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนานามิตรสหายสายชิงหลิวธรรมชาติทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาเจอกับน้าบังนะครับที่หมาย คลองนาท่อมนะครับ ซึ่งหมายจุดนี้นะครับน้าบังไม่ได้มาตก น่าจะ ปีกว่าแล้วนะครับไม่ได้มาตกนานแล้ว ช่วงที่ผ่านมาก็น้ำนะครับ น้ำเยอะช่วงนี้น้ำลดแล้วนะครับ มี เป็นโขดหินสามารถนั่งได้สบายนะครับ เพื่อนที่ตกหน้าดินก็ ไม่เห็นมีใครมาตกนะครับช่วงนี้เดี๋ยวน้าบังว่าจะลองดูนะครับเผื่อ มีตัว ให้ได้ชมกันบ้างนะครับ หรือถ้าไม่มีตัวก็ถือว่ามาเอาบรรยากาศนะครับอุปกรณ์ยังวางอยู่โอเคเดี๋ยวมาเตรียมอุปกรณ์ลงหมายกันเลยโอเคไปครับ ครับช่วงนี้นะครับปลาหมานมาแล้วนะครับเป็นปลาหมอตะกับเมื่อกี้นะน้าบังลงไปไม้แรกนะครับ ก็ปรากฏว่า เกี่ยวนะครับปลาหมอตะกับเมื่อกี้เกี่ยวปลาหมอตะกับแล้วก็ตกลงไปนะครับน้าบังไม่ยังไม่ได้ถ่าย คลิปนะครับเดี๋ยวจะจะลองถ่ายคลิปดูโอเคนะครับถือว่าเข้าเร็วอยู่ปลา มาลองดูนะครับได้ปลาหมานไปหนึ่งตัวแล้วปลาหมอตะกับ ตกแบบไม้ตายนะครับเพราะน้ำ เนี่ยนี่ปอตอตัวนึงกับเมื่อกี้ ได้ปลาจับกับ ได้ปลาจับตัวเดียดตัวเดียดกับ ตกในระยะสี่ห้านะครับ หยอดปลายคันพอน้ำค่อนข้างจะลึก ถ้าตก แบบ ถ้าตกระยะสี่ห้าไอ้สามหกก็น่าจะได้นะครับเอาไว้
พออย่างนี้เลยน้อง
ใจเนี่ยสำเร็จนี่ครับ ส้มน้ำแล้วก็ตกได้เลย
ตักงานต่อนู่นว่าง ขอ หลาย
อ๋อได้ไม่พือตักตา เออปลูกไอ้ได้โลโก้ได้ปันไหนครับ
เล็ดน้องเล็ด
อ๋อ เออติดพ้น
ที่น้อง
ติดพ้นยังนะ
ครับครับ
แต่เล็กโน้มาต่อกันก็ยังไม่ตั้งลูกน้ำนี่ที่ บายเลยตรงนี้นะ เนี่ยนี่ปลาจับตัวตาตาเนี่ย
อ๋อเนอะได้เนอะ
มัน ครับ
อ๋อจะได้หมด
ได้มาแล้วนะครับหนึ่งตัว ปลาหมอตะกับนะครับไซส์สวยอยู่ ไซส์สามสี่ขีด เอ้ย ไซส์สามนิ้วนะครับ สามสี่ขีดไม่ใช่ โอเคนะครับถือว่าเข้าเร็วอยู่ปลา ตอนแรกที่มาตกนะครับนึกว่า ปลาจะ เข้าช้านะครับเพราะว่าไม่มีคนมาตกเลย เมื่อก่อน ทั้งหน้าดินทั้งชิงหลิวนะครับบริเวณนี้ตกกันเต็ม ก็ถือว่าเข้าเร็วอยู่ปลาโอเคไป ถ้าตก balance นี่คิดว่าน่าจะ ยากอยู่นะครับเพราะว่าน้ำไหล โอเคมีอาการมีอาการ อ๋อไหลไป เอ้าล้น <laughs> ตกเลยนะครับหนึ่งตัว
เล็กลงบ้านเหมือนกับโย่ใหญ่
กลับมาตกไปจำเลยก่อน ช่วงนี้น้ำในคลองนะครับน้ำสวยมาก แล้วก็ น้ำก็ไม่แรงนะครับปกติ บริเวณนี้ถ้าเป็นช่วงหน้าน้ำนะครับ หมดสิทธิ์ที่จะนั่งเลย น้ำแรง บางทีน้ำล้น ล้นขอบนะครับช่วงหน้าน้ำ โอ้ถอยลงที่สูงเลย มีอาการนะครับถอนถอนโอ้โหโดนนะครับหมอตะกับ แต่ส่วนมากตักดีกว่านะครับ ตักตักตัก เดี๋ยวตกใจโอเคไซส์สวยนะครับไซส์สามสี่นิ้ว นี่ดูนะครับ ไซส์สวยมาก เดี๋ยวขอใส่ถุงมือก่อน กันเหนียวกันเหนียว ตำมือเจ็บอีกนะครับ น่าจะหลุดแล้ว ยังไม่หลุด ยังไม่หลุด โอเค นี่นะครับไซส์สวยมากไซส์สามนิ้วสี่นิ้วนะครับ ปั้นจีบต่อ ห้าหกข้อสี่นะครับ ใช้ได้ มีอาการเบาๆอยู่ ไหลไหล ไหลนะครับโดนหมอตะกับ โอเคจะได้ โอ้โหลง ทั้งสอง ขอเลยนะครับกินเข้าไป เต็มเต็ม เงียบไปนานกินสองขอเลยเอง ตายนี่เอง น่าสงสาร เมื่อกี้ค่อยๆไหลนะครับนึกว่า ปลากินแล้ว น่าจะเป็นปลาเล็กนะครับ ปลาเล็กดันเหยื่อโอเคไปต่อ ครับสำหรับหมายนี้นะครับที่นาบังมาตกวันนี้นะครับเป็นวันแรก ก็ปรากฏว่านะครับมีปลาหมอตะกับนะครับเข้ามากินอยู่ส่วนเป็นปลาชนิดอื่นนั้นก็ยังไม่ได้นะครับ ช่วงที่ตกแรกๆปุ๊บก็ลงมาแรกก็กินเลย ในช่วงเช้าๆก็รู้สึกว่าจะกินดีนะครับแต่ว่าพอ <coughs> ติดสายๆมาหน่อยก็ เงียบนะครับคิดว่าหมายนี้ถ้าจะตกช่วงเช้าหรือว่าตกช่วงเย็นนี่คิดว่าน่าจะโอเคนะครับเป็นพวกปลาหมอตะกับ ไม่เป็นไรนะครับ วันนี้วันแรกปลาก็อาจจะยังไม่เข้าสักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวมาดูผลงานกัน วันนี้นะครับ วันแรกก็ถือว่าไม่ผิดหวังนะครับ อย่างน้อยก็มีตัว ให้ได้ชมกัน ปลาหมอตะกับไซส์สวยๆ นี่นะครับได้ทั้งหมดก็ ห้าแต้ม ห้าแต้มห้าแต้มหรือหกแต้มห้าแต้มนะครับ นี่ปลาหมอตะกับไส้สวยๆได้สักที่ทอด สำหรับ หมายนี้นะครับคิดว่าวันหลังต้องมาซ้ำนะครับ ยังคล่องใจอยู่ ตอนนี้ก็ปลาก็ยังกินอยู่นะครับส่วน นาบังคงจะตกเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวจะไป ทำธุระต่อนะครับ ติดภารกิจนิดนึงวันนี้ ช่วงนี้งานเยอะนะงานบวชมั่งงานแต่งมั่ง เดี๋ยวต้องขออนุญาตเพื่อนๆไปก่อนก็สำหรับเพื่อนนะครับที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ได้บ้างด้วยนะครับครับเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย